ณดินแดนแห่งเทพเจ้าและวีรบุรุษในตำนานกรีกโบราณ มีเรื่องราวบทหนึ่ง ที่เล่าขานถึงโศกนาฏกรรมของหญิงสาวผู้หนึ่ง นามว่าเมดูซ่า ก่อนที่ความมืดมิดจะเข้าครอบงำ เมดูซ่าคือหญิงสาวผู้เลอโฉม หนึ่งในสามพี่น้องกอร์กอน แต่แตกต่างจากพี่สาวของเธอ เธอเป็นมนุษย์และมีรูปโฉมงดงามหาใดเปรียบ เธออุทิศตนเป็นนักบวชในวิหารแห่งเทพีแอธีนา ทว่าความงดงามของเธอกลับนำมาซึ่งโศกนาฏกรรม เทพโพไซดอน เทพแห่งท้องทะเล ผู้เปี่ยมด้วยอำนาจ ได้หลงใหลในรูปโฉมของเธอ ภายในวิหารศักดิ์สิทธิ์ของเทพีอาธีนา การกระทำอันอุกอาจนี้สร้างความพิโรธอย่างรุนแรง ต่อเทพีอาธีนา เทพีแห่งปัญญาและสงคราม ผู้ซึ่งวิหารของเธอถูกแปดเปื้อน ด้วยความโกรธแค้นและเพื่อลงทัณฑ์ผู้ที่ทำลายความบริสุทธิ์ เทพีจึงตัดสินใจลงโทษเมดูซ่าอย่างแสนสาหัส ความงามของเมดูซ่าถูกทำลายสิ้น ผมของเธอกลายเป็นงูพิษนับร้อยตัว ผิวหนังกลายเป็นเกล็ด และที่เลวร้ายที่สุดคือ ดวงตาของเธอที่สามารถเปลี่ยนทุกสิ่งที่จ้องมองให้กลายเป็นหิน จากหญิงสาวผู้บริสุทธิ์ เมดูซ่ากลายเป็นอสูรกายที่น่าสะพรึงกลัว ถูกขับไล่ให้ไปใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยว ในถ้ำอันมืดมิดและห่างไกล รายล้อมด้วยซากศพหินของผู้ที่บังเอิญผ่านมา และต้องคำสาปของเธอ นานวันเข้า ตำนานความน่าสะพรึงกลัวของเมดูซ่าก็แพร่กระจายไปทั่ว จนกระทั่งเปอร์ซิอุส วีรบุรุษหนุ่ม ได้รับมอบหมายภารกิจอันยิ่งใหญ่ให้ไปสังหารอสูรกายตนนี้ เพื่อปลดปล่อยผู้คนจากความหวาดกลัว